สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ มาว่ากันเรื่องการออกแบบงานประติมากรรมกันนะเจ้าค่ะสำหรับผู้เริ่มเรียนรู้การสร้างสรรค์งานศิลปะแบบประติมากรรม การออกแบบชิ้นงานลงบนกระดาษก่อนสร้างงานจริง เป็นการเริ่มต้นที่ดีว่ามาแล้วเจ้าค่ะ ท่านผู้รู้จึงบอกนักเรียนศิลปะหน้าใหม่ไว้ว่า การออกแบบประติมากรรมจะมีอยู่2ลักษณะ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยนั่นคือ 1. การออกแบบ2มิติ 2. การออกแบบ3มิติ การออกแบบทั้งสองลักษณะจะเกี่ยวข้องกับงานประติมากรรมแบบนูนต่ำ แบบนูนสูง แบบลอยตัวอย่างแน่นอน ซึ่งท่านผู้รู้อันแสนชาญฉลาดของเราได้แนะแนวการตรวจสอบประติมากรรมแบบต่างๆ อย่างน่าสนใจ ติดตามรายละเอียดในคลิปหน้านะเจ้าคะ ลาก่อน บาย